เอาละฮะนี่บ้านเนื้อบ้านบ้านป้าขาดอด ลุงหนังกะบ่มีลุงละครกะบ่มีลุงลิเกกะบ่มี คำแรงมาได้ยินแต่หมามันหอนได้ยินแต่กะเบาวอนจับจูคอนกะเดา ข้ออยากเดานำนำบึงดี น้อม อ้อย ละนอ โอ้ยแม่บักเฮ็ดกังเวนเอ้ย แม่นวามเดือลุงแม่นวามเดือลุงในคืนนี้ผมได้มาลำลองลำลองฉลองบุญคุณพ่อในคืนนี้ผมได้มาลำลองลำลองฉลองบุญคุณพ่อขอขอบคุณพี่น้องที่ไหลหล่นนางมาอยากเห็นหน้าอยากมาเบิ่งมาชมอยากเห็นหน้าอยากมาเบิ่งมาชมอยากเห็นผมสมพรจึงนาดกันว่านจางสาธุเด้อแม่ตาตาเราสั่งสาธุเด้อพ่อตาตาเราสั่งเอาผลแปลงตกแต่งตกแต่งแปลงไปตั้งขึ้นสันเมืองผ่าบ่อนมาคนถูกข่ายก็ไหลหลังมาโฮมคนถูกข่ายก็ไหลหลังมาโฮมคุณมาชุ่มมาฟังกายของน้องหลนผลบุญสั่งสาธาท่านทอดผลบุญสั่งสาธาท่านทอดนี่คือยอดแก่นแต่บ่มีเปื่อนเปลี่ยนแปลงก็แต่แจ้งว่าจัดแจงข้าวหวานมาแต่แจ้งจัดแจงข้าวหวานจัดกันท่านส่งไปทางน้ำจิตใจกาสาดไทสัตว์ทองจิตใจกาสาดไทสัตว์ทองพร้อมทั้งญาติพี่น้องบ่มีเปื่อนเปลี่ยนมีว่าลานี่สิขอบคุณหลวงน้ำหลวงนาทตาอย่างสูงสุดแม่เอ้ยแม่บอแม่ทำสมมติแปดเปื่อนห้อยเปื่อนเปลี่ยนเอาไว้สาดไทสัตว์สื่อเปลี่ยนเอาไว้สัตว์ไทสัตว์สื่อสื่อถิ่นทำใหม่มันบุญสิคำเริ่มงามบุญเลิศลำสีน้ำส่งทางไปบุญเลิศลำสีน้ำส่งทางไปบอกว่าทำแนวใดบอกตั้งถึงเท่าคนไหลเข้าน้ามาห้อมล้นอังคนไหลเข้าน้ามาห้อมล้นอังนั่งอยู่เป็นใส่ลายกระเดือไต่ปามวนบาทที่มวนแบบไปลำพบอดพอเอ้ยพอเบาเพิ่นกันทางลำมาจากมีหลายโหลดสิขอบคุณเอาไว้แม่เอ้ยแม่ซุ่มผู้ฟังทางใต้ทางใต้แปรแรงใจโหปนขอบพระคุณหลวงหน้ามีเพ่งรองส่งไปมีเพ่งรองส่งไป อ่ะ ลุกขึ้นมาฟ้อนอีพ่อใหญ่บัดนี้ มวนน้ำกันมื้อนี้เนาะเป็นลำขวัญประยุกต์ เอาให้มันคักๆมักแล้วจังเล่นเห็นแล้วก็จังแท่งคนบาตัวเอาให้พวกขาได้ฟ้อนใส่กันกับหมอลำบ่ยิ่งจักบาทซะก่อนพ่อบัด อ้าวบัดนี้ลงไว้สักก่อนนะอาจารย์บัดนี้ ไว้หาหม่องลงไว้สักก่อนให้เบาน้ำหมอลำไฟหงายจากบาทสักก่อนบัดนี้เนาะ โธ่ บัดใดแท้ข่อยกับเจ้าหมุนจบครบรอบมาพ้อกันอีกคือเก่า พ่อกับไผมื้อนี้มาพ้อกับหมอลำซาหมอลำลือหมอลำท่องแผ่นพันบุผาว่าซั่น แต่ว่าข่อยกับเจ้ามาพ้อกันแล้วจังสี่ปู้คนกะงามน้ำกะพอลำกะดีเสียงกะมวนอยู่คือเก่าเนาะเจ้ากะได แต่ว่าขั้นมาพ้อกันแล้วมื้อนี้เฮ็ดจังใดมันจังสีดีเฮ็ดจังใดมันจังสีเข้ากันเพิ่นว่า ก่อนสิไปหน้ามาหลังเพิ่นว่าจังสี่ตัวหมอลำท่องแผ่นเพิ่นว่าสิถามคนให้เบิ่งหน้า ฟ้าเข้าให้พ้นหิน กินบ่สร้างกินมันเป็นหนี้สีบ่สร้างสีมันเสียเงิน เดินบ่สร้างเดินมันตินแตกแบกบ่สร้างแบกมันหลังหักบักบ่สร้างบักมันลิ้นปินบ่สร้างปินมันหลงทางว่างบ่สร้างว่างมันหลงถิ่มยิ้มบ่สร้างยิ้มมันคือบีเตบ่สร้างเตมันขาคนด้นบ่สร้างด้นมันเขินเพื่อนบ่สร้างเพื่อนมันถือค้อนฟอนบ่สร้างฟอนมือข่อยสิสุนนม มันคือคักแท้ละพอโอ้ยคมบ่สร้างคมมันเสียเส้นท่องแปนเอ้ยเต้นบ่สร้างเต้นนมเจ้ากะสิยานท่านบ่สร้างท่านเจ้ากะสิได้บาปกาบบ่สร้างกาบระวังหมูสิเห็นของขั้นแม่นของบ่หมอยนั่นกะยังไข่แน่แถมเห็นหนอนไก่เจโอ้ยน้ำพร้อมแขวดในลายโน ละยาย เด้อ อ้อยโอ้ยอ้อย ละน้ำ พอกันย่ำไหนก็เห็นย่ำนั่นระวังไข่กับเจ้าเมื่อนี้เนาะอะแต่ว่ามาเมื่อนี้หน้าจิตตังคนเฮานี่มักบ่คือกันเด้ เฮ็ดจังใดมันจังสีเข้ากันเฮ็ดจังใดมันจังสีดีหมีกะว่าหมีหันฟันกะว่าฟันก้ามากะว่ามาแล้วนั้นรถสิไปสำคัญอีหยังเดกับปากการพูดกันจาก็คือกันได้เมื่อนี้เพิ่นจังกล่าวไว้ว่าพูดดีเป็นสีแก่ปาก พูดมากๆเดี๋ยวปากจะมีสีพันว่าตัวแต่ว่าเฮ็ดกับข่อยมื้อนี้ต้องเฮ็ดให้มันดีเฮ็ดให้สมซาสมลือ จังไดจังว่าจังสั้นหน้าจิตตังมักบ่คือกันแม่นแม่นหลายแท้ๆแต่ว่าบางคนผัดมักแง่แดดในแดดหน้าบางคนมักสูบซ่าบางคนผัดมักเหล่าแต่ว่าซุ่มผู้ชายยังข่อยผัดมักเดาผู้หญิงมักนอนหงายบัดเศร้าแล้วเกือบตายเฮว่าเป็นคนเป็นลอยนี่ล่ะเพิ่นว่าคนเฮามักบ่คือกันเอ้าจังไดจังว่าจังสั้นแต่ว่าบัดนี้เลยสิเว้าสู่พ่อสู่แม่เฮาฟังคือการร้องการล่ำมื้อนี้คืออย่างคุณพ่อคุณแม่เฮามาพร้อมลบตบมือ ว่าอยากฟังลำก่อนประยุกต์ว่าสั้นมื้อนี้เอ้าลำก่อนประยุกต์เป็นจังใดบัดนี้เลยสิลำให้พ่อให้แม่เฮาฟังเบิ่งสักก่อนบัดนี้เอาสิบคักเนิ่งๆมึงจักบาทสักก่อนเสียวบัดนี้ โอ้ยอ่อนซ่อนนี่แม่เอ้ย เสียงปีเสียงแค้นขึ้นมามันคือเป็นจังซี่แหละแม่ใหญ่เฮาว่างกะตาหมากแล้วบัดนี้ เอายาเอา ป้อนซอยลูกไส้สิได้อยู่ดอกข้าหมากข้าผู้ แต่ว่ายาสีแขวซื้อเอาเองได้ยาเด้อ เอาดึกกับไปโลดมื้อนี้หมอลำต้องแปลนข่อยกับเจ้าบัดนี้ เอาเด้อผู้นี้ลาพอละกะบัดนี่เจ้ากะเจ้าเบิ่งจักกอดบัดนี่เจ้ากะเจ้าเบิ่งจักก่อนจะเฝ้าหนีมานอนเมื่อนอนดื้อซุ่มกินเหล้าซุ่มมาเป่าให้ลำก่อนผ่อนใจเด้นอมนั่นนาผมสมพรดื้อกะสิได้มาลำเจ้าเหยาแค้นทุกเขตแค้นเก่าซาเลยปีทุกเขตแค้นเก่าซาเลยปีว่าผมรับนี่กะจังมีคนจ้างตั้งเวลาถัดมาปีก่อนนั่นเด้อพ่อนั่นเด้อนั่นเด้อหมอลำก่อนเน้นจังอายจังอายใจเจ้าบ่สอน สมพอที่ยังขาดคู่สมพอที่ยังขาดคู่ทุกคืนอยู่ตอนเดียวเปียวใจ สาวแดดน้อยจะมาเป็นเพื่อนสาวแดดน้อยจะมาเป็นเพื่อนมาเป็นเนเสดันมาเป็นเพื่อนยำนอนอดมอดกูเดียวว่าเป อดมอดกูเดียวว่าเปอยากจะได้ชีวิตหมอลำก่อนทุกคืนทุกวันอาวรยามหลับยามนอนโดดเดี่ยวเปลี่ยวใจ โอ้ยมันคือคักแต่ละแม่บัดเนี่ย อ่อนสนายก็สาวมาหลายตนได้ลืมถูกมาสนุกคือคืนนี้มัวหลายเงยลายหมาหมวดน้ำกัดเงยและไอ้หมาปวดน้ำกัดจะลืมมันความตกมาสนุกกับก่อนไม่เอากันคืนนี้ สุขีกัน toa-na สุขีกัน toa-na จงยิ้มราอย่าเศร้ามองช่วยกันมาปองดองอย่าพี่น้องมาฟังลำ จำเอาไว้บ่แม่นผู้ใดสมพรคนเก่าลูกหลานบ้านเจ้ามาลำไม่สู่ฟังผมยังยากจนคนเกณฑ์ผมยังยากจนคนเกณฑ์ขอให้แฟนช่วยกันอุดหนุนสมพรขอกราบขอบคุณสมพรขอขอบพระคุณที่ท่านการุณจ้างมาลำ ก่อนวานวานวายวัดวันวายพี่น้องทั้งหลายจำเอาไว้เดินไปเดินเดินเดินจับในเดือลูกหลานบ้านเจ้าบ้านเจ้าคำบ่อยสาการ หากแฟนการุณจะผมมาบนถือว่าลูกหลานสิบนิ้วผมขอกับการโปรดประทานให้กำลังใจ ผมดังได้อยู่กับแรงใจแฟนให้ทุกตัวแฟนบ่เชียร์เด้อแม่นบ่สวยบ่สวยกระดังได้บ่เป็นเปรียบตั้งเช่นคือดังนาวาเปรียบตั้งเช่นคือดังนาวาบ่มีคนค่อยพาซอยเกี่ยวลืบเลี้ยวเลี้ยวลำนั้นบ่คือกันเปิ้นว่าคันศรัทธาเด้อแม่นบ่จ้างบ่จ้างงานบางปอแฟนถ้ามีเงินแสนจะบอกว่าแฟนจ้างมาขอให้ท่านเมตตาไม่จ้างผมอามันก็ขาดคืนชีวิตของผมลำบากเหลือเกินถูกยากจำใจเผชิญเอาแรงแรกเงินลำบากเหลือเกินผมขอ บายบานเมตตาเด้อคุณทานเมตตาเด้อคุณทานเจ้าอีสานยาถิ่นยาปล่อยโปรดเมตตาปอลำผู้น้อยตนคอยบาทุกตนคนต่อยตามจ้าลำไก่ทินคนต่อยตามจ้าลำไก่ทินที่ขอลำกินลาไปตามพื้นไปตาม ปืน โอ้ยขอบบุญขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายๆที่มานั่งเป็นประมุขประธานให้แก่เจ้าภาพให้แก่ หมอลองหมอลำคำขึ้นวันนี้มาสั่นอ่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา เอาไว้หาหม่องลงบ้านในบ่อน้ำหมอลำไฟไงอีกจักบาทสักปัน หักหลายเติบอยู่ตัวละพ่อ จังสี่มันจังได้ฟ้อนจังสี่มันจังได้ม่วนพันว่าเนาะ ฮะ คอยโยคอยย้อนคอยฟ้อนมันก็สิคอยเข้ากันเองดอกระวังข่อยกับเจ้ามื้อนี้ถือว่าข่อยกับเจ้ามาพ้อกันแล้วจังสี่เพิ่นว่าหน้าจิตต่างคนเฮามาพ้อกันใหม่ ขั้นมาพ้อกันใหม่แล้วจังสี่สิเฮ็ดแนวใดมันจังสิดีเฮ็ดจังใดมันจังสิเข้ากันระวังข่อยกับเจ้า ขั้นมาเห็นกันแล้วจังสี่เพิ่นว่าดนๆเจอกันเทื่อนึงก็แม่นแต่ว่าข่อยกับเจ้ามาพ้อกันเพิ่นจังว่าจังสี่ตัวลาเพิ่นว่า10 ปีลำเศร้าปีลำจึงเห็นขวงมายามมังเพิ่นว่าเขาขึ้นเล่าจึงเห็นเจ้าเทื่อเดียวดอกกระเจียวกระจนแหล่จังถือแพ้มาใหม่ แต่ว่าขั้นมาพ้อกับเจ้าแล้วจังสี่ป้าเบิ่งมองใดก็เป็นตากินตาอยากอยู่ตัวละละ <laughs> เบิ่งมองใดก็เป็นตาเบิ่งตาแย่งขึ้นมากกว่าเก่า แต่ว่าอันนี้ยินแต่เขาซาวาว่าหมอลำท้องแปนว่าหมอลำท้องแปนเถ่ามาคือลำมวนลำดีแต่ข่อยกำลังมาพ้อเจ้ามื้อนี้ละแต่ว่าดีบ่โลดมื้อนี้มาสู่กันกับข่อยเจ้าสิมักแนวใด เจ้าสิมักทั้งใดการลองการล่ำมามื้อนี้เฮ็ดลงมาโลดนำให้มันคักๆมักแล้วจังเด่นเห็นแล้วกะจังแท่งแข็งขึ้นมากะจังเบ้าเจ้าจะพาโลเบ้าเพราะเขามันสิบาปเกิดชาติหน้าสิเป็นบ้า เพิ่นว่าตัว มันเป็นจังซั่นแต่ว่าขั้นมามื้อนี้ระวังข่อยกับเจ้าบัดนี้คือยังคุณพ่อคุณแม่เฮาเอามวยมาสู่กันซั่นเด้แต่ว่าบ่มวยต่อยหมัดมวยฝีปากก็ว่าได้ ถือว่ามวยฝีปากมื้อนี้เจ้ามีแนวใดดีเจ้ามีแนวใดมันสิดีให้พ่อให้แม่เฮาให้เบิ่งคักๆเด้อมื้อนี้เด้อ เบิ่งหน้าข่อยคักๆคำว่าคือพ่อละเมียนรอด ข่อยก็สิเบิ่งเจ้าคือกันนะเบิ่งหม่องใดข่อยก็สิเบิ่งอยู่นี่ล่ะปิน้อยปิใหญ่ข่อยก็สิอ่านกินก็หมอแค้นอยู่นี่ล่ะมื้อนี้บ่ต้องห่วงดอกมื้อนี้ปู้คักหลายเติบอยู่ดอกเอ้าแต่ว่ามื้อนี้ อันหมอลำสมพรน้อยปรารถนาขึ้นหานมาแม่ใหม่ มาพ้อกับเจ้าแล้วระหว่างข่อยกับเจ้ามื้อนี้เจ้าสิเล่นทางใดอีพอ เล่นมาโหลดเด้อพอเด้อเจ้าสิเอามุมน้ำเงินหรือว่าเอามุมแดงต่อกันแล้วแต่เจ้าเปลี่ยนละมื้อนี้ แต่ว่าขั้นการร้องการล่ำคืออย่างคุณพ่อคุณแม่เฮาสร้างน้ำทำบุญขึ้นมาแล้วจังซี่คำว่าบุญบุญนี่มันเป็นจังใดเพิ่นว่าบาปมันเป็นตัวจังใดบุญเป็นตัวจังใดเพิ่นจังกล่าวไว้ว่าจังซี่ตัวท้องแปนบัดนี้ เพิ่นกล่าวไว้ว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกเพิ่นว่าตัว บุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกบ่มีแยกกอกใดดอกคือไม่ดอกพากลางบาเดดนางเอ้ย อ้อยโอ้ยโอ้ยละน้ำ สร้างหยังกะบ่ทอสร้างน้ำทำบุญคุณหยังกะบ่ทอคุณพ่อคุณแม่เพิ่นว่าตัวขั้นแก่หยังกะบ่ทอแก่วัดแก่ว่านาหยังบ่ทอหนากิเลสเหตุหยังบ่ทอเหตุคนตาย ขั้นใบหยังกะบ่ทอใบปีอีพ่อเฮาลุ่นอยู่ทั้งไต <laughs> คุ้มหยังบ่ทอคุ้มหมอคุ้มดาบกันหาบหยังบ่ทอหาบสั่งซาแมวขั้นแล้วหยังบ่ทอแล้วตุ่มแล้วน้ำน้ำหยังบ่ทอน้ำพระเจ้าขั้นเงาอีหยังบ่ทอเงาพระโคขั้นโสอีหยังบ่ทอโสเรื่องสีเฮ็ดสีสางขั้นมังหยังบ่ทอมังคำพี่ มาทาอีพอลุงใหญ่ผัดว่าซิมมาทั้งไต่ผัดว่าสมพรเอ้ยขั้นดีหยังบ่ทอดีเมียน้อย พ่อใหญ่สาผัดว่าสมพรเอ้ยขั้นข่อยหยังบ่ทอข่อยบัดสิตาย พ่อใหญ่มีผัดว่าสมพรเอ้ยขั้นบายหยังบ่ทอใบอีปิเล่นมันเป็นมาตั้งแต่เก่าท้องแปนเอ้ยสมพ่อพวกผู้เฒ่าเพิ่นบายแล้วกาจังนอนอ่อนซ้อนเด้ อายโอ้ อาย ลาดาม อันนี้เว่าเพื่อนผู้มักเอาบัดนี้เดินก่อนอีกจักบาทสักก้อนเซียวบัดนี้ แม่นวามดานางแม่นวามดานางดึกเข้ามากอดลำแมงนำดึกเข้ามากอดลำแมงนำแต่หัวคำหัวไข่หัวโนเสียงคนโหตบมือโคบโคบพี่น้องกลางขบมาเบิ่งเจ้าคนเดียวหมอลำคนไข้ผู้เด้งแย่เด้งแอนเบาน้ำแม่นนี่ละหมอลำเบาน้ำแม่นนี่ละหมอลำบ่แม่นหมอทำหมอมวยหมอแผ่หมออาบแดดหมอแพทย์หมอมวยหมอเฮงซวยหมอรวยหมอไหลหมอลำใหญ่ความเบาเขาดีหมอลำใหญ่ความเบาเขาดีเพิ่นมีแนวเดียวมาอวดว่าแต่ได้สวดประสังขยอสังมาคักแอดน้อหมอลำน้ำแดงแป้งแซงแก้มน้องแป้งแซงแป้งแซงแก้มน้องแป้งแซงเบิ่งเพิ่นแต่งเขียนคิ้วท่าตาแป้งกะท่าสีแดงสีแหล่เพิ่นผู้แน่นันตาบ่เหลือได้ปลายของทั้งในดำปั่นเต้าตานนกข้อการสี่ขันดำนานกกะสาขาเย้าเจินเทินป้อนกะเซินคือแห่งลงมาพ่อใหญ่สาเล่าหูเล่าปีป้อนลงที่เล่าคิดอ่อนซ้อนปูอยากจับไปตอดเบิ่งที่จักเถื่อว่าบ่เสือให้ถามเบิ่งเล่าที่เขากับมีมากจังพ่อใหญ่ยำขาไก่แก้มเหล่าสาโตดือจักโอจักขันเบิ่งแน่ยานแต่ลงทางแด่ไปเมืองสวรรค์ได้น้ำฟัดได้จิตแล้วยามได้น้ำฟัดได้จิตแล้วยามก็หำไปที่เสาผู้ดีของเหี่ยวยามาแก้วใส่ข่อยคอยตาเบิ่งเอาพร้อมใหญ่เสาบ้านน้องทำนบพอใหญ่เสาบ้านน้องทำนบแสดงความเข้าหลบนับถือหมอลำรถเขาหับกอดน้ำเฝ้านำแต่ว่าคำว่าท่านคักปานใดเสียงบ่ใส่คอบ่ท่านฮอนเอวบอนปอนบ่ท่านงามบ่อยากได้สายามดอกกันยาแม่เด้งให้แด่ทั้งเจ้ากะได้เด้งให้แด่ทั้งเจ้ากะได้ข่อยผู้ชายมีแต่ดันกับเต้าซาหยังเจ้ามีแต่ฮอนแนวเดียวละกะบ่ต้องเลี้ยวตาแม่นมาใส่น้องมีให้น้องอย่าสู่หันใจใหญ่ใจใหญ่ทำท่าโมโหมีของโถยังรักษาบ่ได้ให้เขาไงจับทางจับแท่งฟังเสียงเพิ่นมีแห้งเสียงขวนทวนทวนนวลมึงนวลนวลให้มันถึงผัวอยู่ถึงเมียนอนทางลุ่มน้องให้น้องฟังเสียงข้างหุ่มมุมหุ่มมุมคือนกมุงล้อคักแท้ต้อหมอลำหมอลำหมอลำหมอศอกหมอกองหมอ ปีคนของที่ผู้เด้งเหเด้งแงนเสี่ยวหมอแค้นปัดเดาหลังเดาน้ำส่วนผู้ขาเดาแน่แปรยืนกว่าสิได้เบิดขึ้นละฟ้าแจ้งจางปางต้องแฟนเอ้ยเจ้ากะสร้างกะสร้างมีลวดมีไล่มาดคุณนายไข่แมงเต่างับจับขอนปับขาสอนนอนกินเบิ้งน้ำย่อยหางเลี้ยนไหลลงยาวๆท่วมปากเอาหน้าน้อยห้อยหมูสิทธิ์กับคู่ถูกันหมอแล้วว่าเมียไปติดแนวถือกวางหมอรับผมขอท่านนำก่อนดื้อยาบาบ้านเขาสาละกะสร้างหัวเขาบ้านเขาสาละกะสร้างหัวเขาผัวเมียเฮานำกันสู่มือผัวเมียเฮานำกันสู่มือมันสิให้ไปหือเปิดเปิงของเด็กกะสร้างหัวมันที่ป่ามันในตัวบ้านกุดกว่าติดบ้านดงบังบัดนี้ฟังบึงดื้อจักบาทผมพักกาดใจมีกำนมมันเป็นยาแก่ผมแก่วินแก่เมื่อยต้มกันไปคักแค่แม่สูต้มกันไปคักแค่แม่คนบ้านหน้ามนพ้นเมืองบ้านไผ่บ้านน้องไงบ้านน้อยน้องลึงสาวบ้านข่อยมากแต่พอคู่บาดว่าเขาเห็นหูนี้เมื่อหัวสั่งบ้านคำคังติดบ้านคำไหลบ้านหน้าให้ติดบ้านน้องบีมีเกี่ยวมันหายกว่ามามันก็เขาจัดการกลางคืนเปิดตอกน้องเอ้ยน้องยาสบาพี่บอกได้ยินแต่เขาลือให้บื้อบื้อแล่นน้ำห้อยเกิบไปโดนเถือป้าแม่นเกิบหม้อแค้นลงเลยสู้จะได้ละหม้อแค้นเขานำสูงสอนตามันแม่นบ่หรือใดแอกสอนไทยคอควายถือบ่อแนวป้าคอเข่าตอนนอนใส่คนจังไรไว้มือถือไม่เบาไก่เบาไก่ไต้บ้านของตูไว้คักพาโลตั้งแต่เสาบ้านเปิ้นแก้มเปิ้นเบิ่นเสาบ้านสัทธาแก้มเปิ้นเบิ่นเสาบ้านสัทธาเสาบ้านคอยบอกให้ไปหน้ายางพ่อก่อยๆสาวสามน้อยเปิดแม่นมันจังบาดว่านังเข้าบ้านเกินเป็นตาสั่งตาสั่งบ่อยากเห็นนอดเขานุ่มหรือเถ่าเปิงได้เบิดคืนสิ่งมือเปิดเขานำตามลาเบิงเพื่อติดขวัญฟ้าตั้งหน่อยทีวีจังแม่ลงแสงสีนอผู้สาวขี่องค์สาวบ้านท่องเพื่อลืมสินเจ้าของลืมหอยนอกลืมข้องลืมจอไปบางกอกเพื่อเลืองถมเลืองหน้าบาดหากลับขึ้นมาตื่มหวยเทึกตู้หนูไม่รู้บอกหน่อยเถิดนะคุณแม่ขาตัวอะไรเขาโขงเพื่อหลงลืมซ้ำพี่ต่ำคนเอ่ยมาว่ายังเปยเงยหน้าว่าโตเสาผู้โกมาใจไฟสูงเสาผู้โกมาใจไฟสูงไปโยกุงกะบังกะมาว่าตัวเสียงเบาเป็นสาวเถ่าไก่เศร้าเบาใหญ่ไรเอาดื้ออยากได้ผัวสอนก่อนสองสาวหลงมองน้องมีของเปื่อยเสาหลงมองก็น้องมีของไปที่ใดไก่กลมให้เขางุมเบิ่งกองให้เขางุมเบิ่งกอง เอาหนึ่งฮะ หนึ่งอวยหาหมองโล่งบาดเนี่ยปล่อยโอกาสให้หมอลำไฟยิ่ง ขึ้นมาเว้ามาจ่าน้ำพอน้ำแม่เฮาอีกจักช่วงหนึ่งสักวันบาดเนี่ย เอาเด้อพวกนี้ลาพร้อมเอาเด้อพวกนี้ลาพอไปฟังก่อนสาวกับฟังก่อนอ่อมก่อนน้องไว้ขาน้องเกียรติตำละฟังคำพี่เบาฟังเต่าแก่สอนยาหอนเป่าหอนละยังอยู่ให้เรียนให้เจ้าเพียนศึกษายาสาแนวนั้นความมากไกลปันละใบเอาเยินมันเยินมันพันปีคือบ้าไว้นันเด้อพ่อนันเด้อนันเด้อมันศึกษาเด้อแม่นเข้าไป เอาไว้ยังสิได้เพิ่งพิงเฮาต้องวิ่งยาอยู่ดูได้มีวิชาคือมีนากินนากินทรัพย์สินบ่มีแดงไว้แกงในหม้อกระตากินต้มออมถนอมเข้าไปยังสิได้เปิดเงาอย่าเฝ้าลีรักไปเรียนจงมันเพียรศึกษากันก่อนรักกันมันไม่แน่ไม่นอนรักกันมันไม่แน่ไม่นอนเรียนกันก่อนศึกษาวิชามีความรู้แต่ไม่เป็นพิษปากกาชีวิตติดไปภายน้ำมันดูตำลาบตำลามมันดูตำลาบตำลาอย่าสนาแต่ส่วนตัวส่วนตัวไปรุ่นอย่าวุ่นเรื่องรักรักเกิดพักแล้วจะปวดหัวดูตำราเมื่อหน้าตามัวเพราะว่าหัวสมองมันหมุนหยุดรักสักพักอย่าได้รักง่ายมันบาวุ่นมันเพียงศึกษาเพิ่มพูนอยู่ได้ไปรุ่นอย่าบ้าวุ่นไปเลย น้องสาวเอ๋ยลูกชายเอ๋ยคิดคักคักคิดให้ศึก ให้ศึกสหกรณ์นอกคำละฟังลำสมฟันเนี่ยก้อยจับเด้อเว้ยของบอกเคยอย่าสุไปอาเล่นอาเล่นไปเห็นของการของกันปั่นนำเป็นตอนซ้ำอีกก้อนสองคำอีกก้อนซ้ำอีกก้อนสองที่อีกก้อนคำสอนผู้เฒ่าเพิ่นเตือนเจ้าจังใด อยากได้ตำลาบตำลางอยากได้ตำลาบตำลามันสนาเรียนดีมีหลักไปรุ่นอย่าวุ่นในเรื่องรักเราจงตระหนักคิดด้วยดี เรียนเรียนเรียนจงมันเพียรเถิดหนาน้องพี่เรียนรักมาหนักในวาจีมความรู้ปริญญาไม่มีเสื้อคำพีจะไม่มีหมดตัวเสื้อคำพีจะไม่มีหมดตัวลงผิดคิดไปทางส่วนลงตัวคิดไปทางต่ำลงหลายหัวใจสอกซ้ำเขาปั๊มอยู่บ่เศร้า ลงใจมันละทำให้สมลงเก้าโตเจ้าปวด ลงเรือละมันจังสีบุญไว้จนอายแม่นไปหนีและเถิดน้องพี่ยาหนีไปทางชั่ว ลุงตูนลืมตัว บอดี นา นา เอาละนอสัมพ่อปานีเอาละนอสัมพ่อปานีจีก่อนไหนคนฟังของกองจีก่อนไหนคนฟังของกองสัตว์ให้พี่น้องสีลงใบบ่เดิน12 2ละเป็น24ตอนนี้เลย
โอละนอ ละปล่อยลอยเอ้ยแก้มไอ้ปล่อยลอยแก้มปล่อยลอยแก้มบาหมอลำนั่นเป็นสีปล่อยลอย เห็นข่อยมาละมอยตาม่านปานแมว แอวกะสีคอนคอนย่อนแห้งจนหำแกง สมพรเอ้ยกันพ่อใจกะหาเงินมาแตงที่หลาย7,000บ่ได้กะสร้างหัวมันตัวอีพอผัวหมอลำซื่อๆลำได้เงินท่วมคือท่วมเหล่าหลังคากะบ่ยังดอกหน้าพ่อปันหมาหางยาวเล่าที่สาวสำเพ็งนักเลงยิงบ่มีเศร้า ไปจางเดากะลีจนจุย โอ้ย ละนอ ละนวล แม่นว่าคุณนายขันเว้าตอนนั้นเว้าตอนนั้นล่ะที่เราก่อนคืนที่เดินก่อนขันต่อกันน้องอายหน่อยมาสู่ผู้ทิ้งกันกันแขวอีนั่งแหงอยากพอคนใดจังใจเป็นพ่อหมายบ่หรือว่ายังทดคันหรือเมียนอนคอยอยู่เฮือนทางบ้านนั่นมาแล้วบ่เห็นแก้วพายยามเจ้าผู้ที่อำตามเมียห้ามเห็นหนีจนอีลีก่อนที่พี่เมียสองเมียสองเจ้าไปจากคนมีลูกหรือบ่มีผู้ต้องของเจ้าหันเองหน้าเจ้าเค้กไปความเล่งลุ่นเพิ่นทาน้องกืนนี่อย่าป่าหัวจริงลำนั่นเล่งปันลุดหม้อตือนี่อย่าเลียงไหลเด้ออดอ่อมไว้แน่บ่แม่นแม่ก็จะคุมเกันเทื่อเจ้าดันไปบ่ถือกองปฏิถือข่อยย่องถามมาหรือหมอก่อนบ่พ่อกะเขินขาดขาดลำนั่นตาดหัวคำโบโบไผสิลำซอยตู่ดึกมาคิดเบิ่งกันกึ่งตึงไปงามกึ่งเอาถาแก้มกึ่งตึงไปงามกึ่งเอาถาขาสามเจ้าตามมาป่วยตองแรงสามมาแพงเตสูงหำนั่นบ่เพงสูงขาดเตกะเห็นนี่ก็อีกอดอมาคืออยากไปพอเตนอไอดีลมวีวีย่ำเดือน12บัดจะลงยำมองคุยหดตำยันดำมากันผู้ดามหาฟันกองหนองวันทื่นคุยโตจังไข่ของผู้ใหญ่มาหยาบแน่เด้อนังมันเป็นอีหยังกะบ่มีไผบอกนางเบ้าหยอกกะจะเขียดเด้อคุณแกกะยามาตูนขิงนางมันตื่นผ่าห้องหืนอิทารกรรมบ้านพี่ป่าห้องหืนอิทารกรรมบ้านพี่ที่บ่คิดหอดปีจักทอในงาป้าเมียแล้วนี้เมื่อบ้านแม่เพิ่นว่ามีอติแน่กะนำอื่นอย่าหวังห่างกะต่างบ่ได้ไรผัวนี้ผัวป้านี้ละฮะเอาผัวอีกกะบ่ได้ขีดดอกอายแถนปั่นแตงมาเว้าคนป้านั่นเขาว่าหุ่นลูเมียมีสูบไปหวงตายเอานี่บัดว่าผัวเที่ยวตีเมียนั่นบ่หวงแก้มดวงวางเว้าดวงตื่นคู่ขั้นเว้าดูกะว่านั่งเว้ามาไก่กาตากผัดมาละจองห้องบ่ถึกเจ้าของเว้าป่านตบแสงคุณอาแยงขาอาหารขาเคปฏิอีเดลาวาเดินบ่เคียมมีห้อยเรียมหนึ่งคือว่าคนคนมีหรือจนคุยสูงขนาดเขาว่าตาคนตื่นสังคมอ่างแต่ความนิยมไปทางบ่แมนตาห้องแหนตึงตั้งหนังเพียตัวมากุยใจเมียตั้งบ่ยันตาพานำผมทาพันสิหอนหันลอยรวมคอหอยหันใจบ่ออกโบราณบอกอย่าลืมความเสียงจักสำเนียงคนดีคนตัวให้ก้นหัวน่ะเพิ่นว่าขาลำค่อยขี้คำก็บ่เป็นหยังดอกอยากให้มันออกไปยำต้องคอยดูอย่าไปเฮ็ดกูรู้ปัดหัวปากคอให้เจ้าหอเมียนแน่เด้อคำเป็นหมอลำอย่าได้ประมาทเพื่อมัน